ค่ะวันนี้นะคะสวนพบพรก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นหม่อนนะคะ หรือว่าต้นมัลเบอร์รี่นะคะ ที่เขาไปทำไวน์หรือว่ากินเล่นๆก็ได้กิโลหนึ่ง200-300เลยนะ แพง นี่ค่ะ วันนี้มีต้นหม่อนเยอะเลยที่เรา ชำไว้แบบขำๆแปะๆไว้กับดินไว้เฉยๆฟันกิ่งไว้โอ้โหนี่มันออกลูกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเลือก2ต้นนี้ไปปลูกกันละกัน นี่มันออกลูกตั้งแต่ยังไม่ปลูกแล้วเนี่ย ไปค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะปลูกนะคะ ก็จะปลูกบริเวณนี้ แล้วก็ปลูกฝั่งนู้นด้วยค่ะ ฝั่งอันนี้ฝั่งนี้เราเตรียม จอบเสียมไว้แล้ว นี่วางไว้ก่อน เตรียมขี้วัวไว้แล้วนะฮะ ขุดต่อ นี่ ดินค่อนข้างแข็ง ตอนนี้นะคะเราก็จะมาผสมดินเพื่อปลูกหม่อนนะคะ อันนี้คือแกลบนะคะ แกลบดิบนะคะ แล้วก็อันนี้ใช้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ผสมดินก่อน ผสมดินเพื่อปลูก2หลุม ใส่เข้าไปเลย แกลบ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็นี่ขี้วัวค่ะ ขี้วัวนี้ต้องไม่เกิน จริงๆห้ามเกิน 50% นะ แต่เราใส่แค่ 30% ของดินที่เราปรุงก็พอ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะคะ อันนี้คือดินที่ซื้อมาจากร้าน ถ้าเราไม่มีตรงเนี้ย ก็ใช้ดินปกติเลยก็ได้ค่ะ ถุง10 บาท 20 บาท ปรุง ให้เข้ากันก่อน แล้วก็คนให้มัน เข้ากันนะคะ จริงๆเศษใบไม้ใบหญ้าที่มันแห้งๆนะคะ ก็สามารถ ใช้ได้นะ ที่ใส่แกลบไปเพื่อให้ มันมีช่องว่างระหว่างเวลารดน้ำนะคะ มันจะได้แบบว่า ไม่แออัดจนเกินไป แต่ก็ไม่ใส่เยอะเกินไปนะคะ มาค่ะ ถึงเวลาปลูกแล้วอึ๊บ เราก็ใส่ รองก้นหลุมไปก่อนสักนิดนึง ตักใส่เลย เทเลยฮะ ฮึบ ใส่ดินไปให้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวดินของตัวเขากุยใส่เพิ่มอีกนิดหนึ่ง ใส่เลย ก็กดๆมันหน่อยนึงค่ะ หลังจากนี้เราก็ จะเอาฟาง มาใส่นะคะ เพื่อ ให้มันเก็บความชื้นด้วยเวลาเรารดน้ำนะคะ คุมๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องหนามากค่ะ พอดีพอดี นี่ ปึ๊บ คราวนี้เดี๋ยวไปปลูกต้นนู้นเสร็จแล้วค่อยรดน้ำทีเดียวค่ะ
สองสาม
ปลูกหลุมนี้ต่อค่ะ เอาดินรองก้นก่อน ที่เราปรุงไว้ รองมาก่อน เสร็จแล้วปุ๊บก็ปักหม่อนลงไปเลย เทเลยฮะ เทดินที่เราลงไป ที่ปรุงไว้ ลงไปให้หมดนะฮะ กดๆมันนิดนึง แล้วก็ เอาดินของเขานี่แหละ มาใส่ด้วย ที่เราขุดมา ใส่ลงไปด้วยเลยนะฮะ คลุมฟางเช่นเคยค่ะ กดๆนิดนึง เพื่อให้เวลารดน้ำมันชุ่มชื้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะรดน้ำนี้ก็จะมารดน้ำกันค่ะ รดน้ำให้เขา กระจายกระจายหน่อย ไปที่โคนนะฮะ เพราะว่าวันแรกที่เราปลูกเราก็จะรดเยอะหน่อย มันจะได้ ชุ่มชื้นเพราะวันแรกก็ต้องการน้ำมากกว่าวันอื่นๆนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะสำหรับการ รดต้นไม้ต้นหม่อนที่เราปลูกนะคะ เดี๋ยวไปรดอีกต้นนึงต่อเลย ต่อเลยค่ะ อีกต้นหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาต้องการความชุ่มชื้น ตอนแรกก็จะต้องรดนาน หน่อย รดให้ชุ่มหน่อย ช่วงแรกก็ขยันรดหน่อยนะฮะ แต่หม่อนเป็นพืชที่ค่อนข้างทนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้สวนพบพรทำให้ดูบ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ